ไม่รู้ว่ากลัวขนาดนี้ดูทำไม เป็นไรเค้กทำอะไรให้งอน
ไม่ได้งอนทั้งหน่อย
ไม่ได้งอนแล้วเป็นไร เป็นไร
ไม่รู้
เลิกหลบหน้าก่อน นะ รู้ไปแล้วค่อยมาทะเลาะกันโอเคไหม
เราไม่เคยทะเลาะกันสักหน่อย
ก็ไม่มีอะไรให้ต้องทะเลาะกันนี่ จริงไหมล่ะ หายงอนแล้วเนาะ เลิกดูปะ ไปดูไหม
อืม
ทนดูมาได้ตั้งนานนะ คุยแต่แรกก็จบละ ไปอาบน้ำไป
เค้ก ลองหน้าห้องน้ำหน่อยดิ อะไร
ไปส่งดีไหมนะ
ไปส่งหน่อย
บ้านมืดด้วย หน้าห้องน้ำอย่างร้อนน่ะ
เค้ก เค้ก
ไปส่งไปส่งไปส่งไปหยิบผ้าเช็ดตัวไปเดี๋ยวไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ
มาด้วยกันหน่อย
เฮ้ยระวังข้างหลัง
อ๋อ